ทำอะไรอยู่อ่ะ ก็ถักโครเชต์อยู่ไงจ๊ะ ถักเป็นหรือเปล่า เคยถักบ้างไหม อยากจะลองถักบ้างไหมล่ะ ว่าเป็นยังไง สนุกนะ เพลินด้วย ไปไหนก็เอาไปถักได้ด้วยเลย ถ้าเข้าแล้วรับรองวงการนี้ออกไม่ได้นะ จะบอกให้ มาถักด้วยกันไหมล่ะ